สองสาม
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากรายการ
มุกแมวเศร้า
มุกแมวเซา วันนี้เป็น เทปที่2ของรายการพวกผมแล้วนะครับ เมื่อวานก่อน ไปญี่ปุ่นมาเรียนรู้คำศัพท์มาเพียบเลย บอกคำไหนตอบได้หมดอ่ะ
อืม
อ่ะเซิร์ฟมา
แมวภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร
โดเรมอน
นินจาภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร
ฮาโตริ
กบภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร
เคโรโล แฮ่ นี่ครับ
ครับผม
มีคำถามมาถามครับ
ว่าไง
แต่ถ้าตอบผิดนะต้องโดนในนี่นะ
ไม่โดนได้ไหมอะ
ไม่ได้เนี่ยต้องโดนอย่างนี้ให้รู้ทั้งมั่ง
โอ้โหไม่
เอาเลยนะคำถามแรกเลย สัตว์อะไรเกลียดอาหารอีสาน
สิงโตอ่ะ
สิงโตนั่นมันเดอะสตาร์นักร้อง ไม่ใช่สัตว์
นก
นกนั่นมันนักแสดงฮะ นกสินใจอ่ะ
ใครไม่รู้จัก
หัดดูทีวีซะมั่งนะ
ม้าลาย
ม้าลายมันเอาไว้ข้ามถนน เอาไว้ข้ามถนนทางม้าลายอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
อยากรู้เหรอต้องให้ตีก่อนนะ
เออ
สัตว์ที่เกลียดอาหารอีสานก็คือ ยีราฟ
โอ้ยยีราฟเหรอ
เหมือนกัน นี่เมื่อวันก่อนครับผมเกือบโดนช่างยนต์ไล่ฆ่าอ่ะ
เอาไปทำอะไรเขาไล่ฆ่าวะ
ก็ยางผมแตกอ่ะผมก็เอารถไปปะแล้วเขาก็ถามว่าปะล้อไหนใช่ป่ะผมก็บอกเขาว่าล้อเล่น เราเอามีดไล่แทงผมเลยเนี่ย
ปะล้อเล่นแล้วโดนได้ไงอ่ะ
ก็ผมไปล้อเล่นกับเขาว่าแต่เขาไม่เล่นกับผมอ่ะ
เอาเหรอ โอ้
เกือบตายอ่ะ
เนี่ยทันไหมหนีทันไหมเนี่ย
ทันดิ แล้วเนี่ยผมไปอาบน้ำอ่ะผมเข้าไปอาบน้ำมาใช่ป่ะอยู่ดีของหายหมดเลย
อ่ะ อ้าวแล้วโจรขึ้นป่ะ
ไม่รู้ว่าของมันหายหมดเลยอ่ะ
เอาจะไงวะ
สบู่รัก
สบู่รัก ซื้อสบู่รักเหรอ อืม
สวัสดีครับและนี่คือช่วงขำรับเชิญวันนี้เราได้เชิญคุณปายจากรายการ
คันจมู
คันจมู
ก
ก ทุกมุมมอง
ต้องครับ
แล้ววันนี้คุณปายเขามีคำถามจะมาถามผมครับ
ครับผม มีสิ่งนี้ผมอยากจะถามครับ
ได้เลยจัดมา
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
ปลาดุก
ปลาวาฬปลาอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬ
ปลาวานวาน
ปลาวาฬชุบแป้งทอด เอ้ยยังไม่ได้ถามปลาอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬชุบแป้งทอด
ถามก่อนไม่ได้ ปลาวานชุบขนุน
ปรากฏว่าเป็นกระทะทอดปลาวาฬ
อ๋อเหรอ
ปลาอะไรใหญ่กว่าปรากฏว่าเป็นกระทะทอดปลาวาฬ
ปรากฏ
รถขนกระทะ อะไรใหญ่กว่ารถขนกระทะ
ยางรถยนต์โอ้ย
บริษัททำรถขนกระทะ
อ่า
อะไรใหญ่กว่าบริษัทคนทำรถขนกระทะ
นี่ไง คนสร้างบริษัทไง อ่ะ โอ้ย
อะไรใหญ่กว่าคนสร้างบริษัท
ไม่รู้
แม่คนสร้าง
อ๋อเหรอ
อะไรใหญ่กว่าแม่คนสร้าง
ไม่รู้
ยายของแม่ เฮ้ยเตือน เฮ้ย
เมามึน
เมาแล้วเหรอ
กินเหล้ามามั้งเนี่ยมึนหัวเลยหนัก
จริงอ่ะวันนั้นไปกินเหล้า
มึนเลย
มีคนถามว่าเฮ้ยกินเหล้าอะไร ก็บอกไว้ว่าเหล้าปั่น
เอา
เออ
แน่วันนั้นไปกินเหล้ามา
แค่นั้นแหละ โอ้ยเหี้ยแปลก
ไปซื้อเหล้ามา2
เออ
ขวดใช่ไหม
อ่า
มีเหล้าปี มีเหล้าปีกับเหล้าใหม่
อ่า อ่า
เหล้าปีแตก
อ่า
เหลือเหล้าอะไร
เหล้าใหม่
เหล้าใหม่เมื่อวานไปกินเหล้ามาซื้อเหล้ามา2
อ่า
ขวดมีเหล้าปีกับเหล้าใหม่เหล้าปีแตกเหลือเหล้าอะไร
อ่า อ่า เดี๋ยวเหล้าใหม่
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเหนื่อยเมื่อวานไปกินเหล้ามาซื้อเหล้ามา2 ขวดมีเหล้าปีกับเหล้าใหม่แต่ทำเหล้าปีแตกเหลือเหล้าอะไร
อ่า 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 เหล้าปี
เหล้าปีแตกแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บเนี่ย
ไอ้สัส
ก็ให้เหล้าใหม่อยู่ได้อะก็ต้องเหล้าใหม่อะดิ
แต่วันนี้นะครับ ก็ขอคือ ตบกันจบตรงนี้ และก็
ไปก่อน
ไปก่อน
ลาทุกคน
สวัสดี
ครับ
ขอบคุณมากไหว้ดีๆไหว้คุณผู้ชมสวยๆหน่อย
จบแล้ว
เป็นอ่างเป็นอ่าง เป็นอ่างเถิดเทิง
ปวดหัวมากเลยเนี่ย ปวดหัวมากเลย รถอะไรบังเศร้า
รถอะไรวะ
ทำไมไม่ตอบอ่ะห่วยเอ้ย
อะไรนะไปแล้ว
ให้ตอบว่ายังไงอ่ะ
มึงก็ตอบรถอะไรก็ได้อ่ะโอ้ย
โอเคยังไง
เอาปลา
กูถามแล้วกู
นี่ไง
มึงตอบกูใช่ไหมกูก็ตอบมึงแบบเร็วๆแบบ
เอา
ปลารถยนต์
ไม่
แล้วก็ตื่นตัวตลอดเวลาออกมาจาก
เอาไงอ่ะ
แบบ
เอาทำถามว่ามึงก็ถามว่าปลาอะไรใหญ่ปลาอะไรใหญ่ อะไร
ปลาอะไร
ปลาอะไรใหญ่ปลาวาฬแล้วใหญ่กว่าปลาวาฬ
ปลาวาฬ
เดี๋ยวกูว่าแกล้งตอบไม่ได้
อ่ะ ลองจะไปก่อน
เอาอย่าง
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวต้องเข้าช่วงก่อน
อะไรอย่างคนไม่เอา
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเข้าช่วงก่อนเอาวางก่อน เอายัง นี่ครับไม่อยากจะคุยมันก่อนไปซื้อทองมา2 บาท
แล้วเป็นไง
โจรขึ้นเต็มบ้านเลยเฮีย
มาขโมยทอง
หมดตัวแล้วเนี่ย
ขำเลยเนี่ย
รถอะไรบังเศร้า
รถเบนซ์
ไม่ใช่
รถเมล์
ไม่ใช่
รถกระบะ
ไม่ใช่
โอ๊ย ยอม
รถบรรทุก รถอะไรแขกอึดอัด
รถเมล์
ไม่ใช่
รถตู้
ไม่ใช่
รถอะไรอ่ะ
รถบังคับ